สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน สบายดีกันไหมคะ ก็ในวันนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสนะคะ กลับมาบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองนะคะ ช่วงระยะเวลาที่ตัวเองติดโควิดนะคะ มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สิบเจ็ด วันนะคะ ขอให้ทั้งหมดนะคะ เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ ก็ เอ่อประมาณวันที่ สิบสอง พฤษภาคมค่ะ เป็นวันที่พี่แม่บ้านนะคะ เขาเอ่อไอแล้วก็เป็นไข้นะคะ พี่เขาก็มานอนอยู่ตรงห้องนั่งเล่นตรงออฟฟิศที่พัทยาค่ะ และในขณะเดียวกันตัวเองก็ต้องทำงานประชุมวิดีโอคอลผ่านไป ช่วงนั้นด้วยนะคะ เอ่อพี่เขาก็ไออะค่ะ แล้วตอนกลางคืนเนี่ย ก็ด้วยความเป็นห่วงเขาก็มีความรู้สึกว่า เออ ให้เขามานอนห้องเดียวกับตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ ปกติเราไม่ได้นอนห้องเดียวกัน คืนนั้นพอพี่เขานอนเขาก็ไอทั้งคืน แล้วพี่น้องคิดว่าตัวเองจะเหลือไหมคะ ก็ ก็ ก็คือติดมาตั้งแต่วันนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอกลับมาถึงกรุงเทพเนี่ยค่ะ ประมาณวันที่ สิบสาม สิบสาม สิบสี่ เนี่ย ตัวเองยังไม่ได้มีอาการอะไร เพราะว่า เอ่อ ก็คิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ว่า เอ่อ ประมาณวันเสาร์อะค่ะ เริ่มปวดตัว แล้วก็เริ่มไอ ไอตัวโก่งและในขณะเดียวกันที่พัทยาเขาก็ไปตรวจ แล้วเช้าวันพฤหัสที่ สิบหก นะคะ ก็ได้รับโทรศัพท์จากน้องสาวของแม่บ้านของพี่แม่บ้านว่าสรุปพวกเขาติดกันหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ เต็งก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ อินเตอร์เนชั่นแนล ตรงบางใหญ่นะคะ เอ่อ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็ดูเพลงนมัสการดูออนไลน์ของคริสตจักรราชพฤกษ์ด้วยนะคะ แล้วก็นมัสการร่วมกันกับพี่เขาด้วย แล้วก็มีเพลงเพลงหนึ่งที่ เอ่อ พี่ พี่เขาร้องและเป็นเพลงไทย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ฟังเพลงไทยและอยากรู้สึกร้องไห้ที่เนื้อเพลงตอนหนึ่งที่ร้องบอกว่า เอ่อ ข้าจะ สรรเสริญนมัสการพระเจ้าสุดหัวใจค่ะ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะคะ ก็ ก็ตอนนั้น ตอนนั้นอยู่ในบรรยากาศที่รอบข้างที่ก็เต็มไปด้วย วิญญาณความหวาดกลัว เพราะว่าคนก็มารอตรวจเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ พยาบาลก็ทำงานกันอย่างหนักอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในขณะที่จึงรอตรวจเนี่ย จึงรู้อยู่แล้วว่า ลึกๆถึงแม้ว่าจะอธิษฐานแล้วก็ประกาศพระสัญญาของพระเจ้าเนี่ย ก็คิดว่า ตัวเองก็คงติด มันมีความรู้สึกหดหู่มาก แล้วก็ต้องกลับมารอที่บ้านนะคะ สองวัน เอ่อ วันที่ สิบเจ็ด และวันที่ สิบแปด แล้วประมาณ สิบโมงของวันที่ สิบแปด ก็ได้รับโทรศัพท์ ว่า เอ่อ ติดเชื้อ ก็ถามพยาบาลกลับไปว่าต้องทำยังไงต่อคะ อะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า ให้คุณรอนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะประมาณ ประมาณสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวจะมีคนโทรมาช่วงบ่ายๆ จะ มีคนติดต่อมา พอหลังจากวางหูจากพยาบาล ร้องไห้เลยค่ะพี่น้องเพราะว่า มันมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ต้องถูกแยกออกไปอีกอีกโลกนึง แล้วก็ แล้วเรื่องงานล่ะ จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เรากำลังรับผิดชอบอยู่เนี้ยจะเป็นยังไง แล้วก็ ในนาทีนั้นเองความกลัวเข้ามาเลยค่ะมีความกลัวแล้วก็เพราะอยู่คนเดียวด้วย มีความกลัวแล้วก็ อีกความรู้สึกหนึ่งก็คือรู้สึกโดดเดี่ยวมากค่ะณณช่วงนั้นแล้วก็ได้โทรหาน้องคู่หนึ่งที่เป็นน้องที่รักมากนะคะก็คือน้องแอมและน้องเดียที่ราชพฤกษ์ น้องก็ร้องไห้ด้วยแล้วน้องก็อธิษฐานด้วยนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็วางหูเสร็จปุ๊บในขณะที่ร้องไห้แล้วก็เช็ดน้ำตาเสร็จเนี่ยก็บอกกับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าคะขอพระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับลูกด้วยเพราะว่า เอ่อ เพื่อที่ลูกจะได้มีสมาธิในการที่ลูกจะจัดของทั้งหมดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะลืมโน่นลืมนี่เพราะว่าจะไม่อยู่ถึงสิบสี่วันก็แพ็คของทุกอย่างแล้วประมาณห้าโมงเย็นรถพยาบาลก็มารับนะคะ เอ่อ พี่น้องเคยดูหนังเรื่องประมาณสงครามเชื้อโรคไหมคือที่แบบเขาใส่กันเต็มอะพลาสติกปิดหน้าปิดตาเหมือนมนุษย์ต่างดาวอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ยเราก็ เป็นแบบนั้นพยาคนขับรถเขาก็เดินลงมาจากรถพยาบาลเนี่ยเขาก็เป็นแบบนั้นเลยเราก็มีความรู้สึกกลัวแต่ก็ก่อนที่จะขึ้นรถเราก็ ลากกระเป๋าเนาะลากกระเป๋าใบหนึ่งกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งใช่ไหมก็ออกจากคอนโดที่อยู่แล้วก็โทรหาฝ่ายนิติของคอนโดบอกว่าน้องพี่ติดเชื้อโควิดนะน้องช่วยไปจัดการเคลียร์ด้วยอะไรด้วยเหมือนตัวเองลากกระเป๋าออกจากบ้าน เอ เอฟ เอ่อพอขึ้นรถใช่ไหมคะพี่น้องก็มี คนขับรถเขาก็ตะเวนรับคนแถวเนี้ยไปทั้งหมดหกคนแล้วก็เออเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราไม่ได้ไปคนเดียวละโอเคความกลัวมันก็เริ่มลดลงเลยค่ะและในขณะเดียวกันก็คือมีไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่อเมริกาพี่เอมมี่เจ้านายเนี่ยก็พยายามติดต่อมาแล้วก็ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เอมมี่ก็ถามว่ารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เอ่อจำได้ว่าประโยคที่พูดกับพี่เอมมี่ก็คือว่า เอ่อส่งเป็น voice voice message ไปบอกว่า ให้ให้ให้มันถึงที่สุดไปเลยแล้วก็จะดูซิว่าต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็ แล้วก็เชื่อว่าจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนซ่อนอยู่ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ พอไปถึงโรงพยาบาลพยาบาลก็มาเจาะเลือดแล้วก็ อีกสักพักหนึ่งพยาบาลก็วิ่งมาหาแล้วก็บอกว่าไปทำอะไรมาเพราะว่าเกล็ดเลือดมันต่ำตัวเองก็ตกใจเพราะว่าไม่ไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ย พอสักพักหนึ่งมีพยาบาลอีกคนนึงก็เดินมาก็บอกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวขอเจาะเจาะเลือดใหม่นะคะทีนี้ผลเลือดปกตินะคะเพราะตัวเองเป็นคนที่หาเส้นเลือดยากมาก ก็ขอบคุณพระเจ้าใน เมื่อถึงโรงพยาบาลพี่น้องรู้ไหมว่าพอค้นกระเป๋าเดินทางออกมา ตัวเองได้ลืมของของอย่างหนึ่ง พี่น้องลองทายสิคะว่าลืมอะไร ทุกคนคิดว่าตัวเองลืมพระคัมภีร์แต่เปล่าเลย พระคัมภีร์เป็นสิ่งเกือบแรกๆที่เก็บใส่กระเป๋า ตัวเองลืมแว่นตา และเป็นคนที่ขาดแว่นตาไม่ได้แว่นตานี่เป็นเหมือนปัจจัยที่หกของตัวเอง นั่นหมายความว่าในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพระเจ้าไม่ต้องการให้ตัวเองเนี่ยต้องต้องมานั่งอ่านมานั่งทำงานหรืออะไรในระหว่างกักตัวนะพระเจ้าต้องการให้ฟังอย่างเดียว ก็ นาทีนั้นเนี่ย ตอนที่อยู่ในวอร์ดของโรงพยาบาลเนี่ยก็เริ่มมีความรู้สึกว่า ไม่ต่อว่าพระเจ้าเลยนะเพราะกลัวพระเจ้ามากไม่ถามพระเจ้าด้วยว่าทำไมจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองแต่มันมีปฏิกิริยาประมาณที่แบบเขาเรียกว่าประท้วงเงียบค่ะคือนอยอ่ะก็คือไม่อธิษฐาน ถึงแม้ว่าถ้าจะอธิษฐานก็อาจจะอธิษฐานในใจแบบขอไปทีอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ท่าทีที่ถูกต้องในการอธิษฐาน และในขณะเดียวกันก็ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยในวอร์ดนั้นในห้องห้องพยาบาลนั้นก็มีทั้งหมดสามคนเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยผ่านไปสามวันแรกเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยพยาบาลก็จะเข้ามาเอ่อ เช็คออกซิเจนในเลือดนะคะแล้วออกซิเจนเนี่ยมันจะต้องเกินเก้าสิบสี่ขึ้นไปถึงจะถือว่าโอเค ออกซิเจนในเลือดปกติพอผ่านไปสามวันโอเค ทุกอย่างปกติดูแข็งแรงเอ็กซเรย์แล้วปอดโอเคเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์หมดแต่ว่าสิ่งที่น่าน่าแปลกใจก็คือว่าอาการไอเนี่ยมันไม่ลดลงเลยตั้งแต่วันแรกนะคะก็ถูกย้ายลงมาจากห้องพยาบาลลงมาสู่ ชั้นล่างของโรงพยาบาลก็คือเป็นโรงโรงพยาบาลสนาม ซึ่งเขาอยู่กันประมาณยี่สิบคนเนี่ย เอ่อตัวเองก็ ไม่เคยอยู่อะไรในสถานการณ์แบบนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีชีวิตที่หรูหราอะไรมากมายแต่ก็ไม่เคยต้องไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะคะแต่ก็สถานการณ์ แบบนั้นมันทำให้เราต้องยอมจำนนกับพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงและต้องขอบอกเลยว่าในทุกๆวันของตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้เลยพระเจ้าไม่ให้ควบคุมอะไรได้เลยเพราะว่าในบางวันเนี่ยตั้งแต่พอย้ายลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยบางครั้งเนี่ยออกซิเจนก็ก็ก็ไม่ถึงเก้าสิบเจ็ดนะคะบางครั้งก็ความดันก็ต่ำซึ่งปกติเนี่ยความดันไม่ไม่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องความดันอย่างเงี้ยค่ะอาการมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เอ็กซเรย์วันต่อวัน ทุกๆสองวันนะคะหลังจากอยู่โรงพยาบาลสนามประมาณสองคืนถูกย้ายตัวนะคะไปอยู่ที่โรงพยาบาลเอ่อขอโทษโรงแรมนะคะ Holiday Inn แถวแถวสยามเพื่อกักตัวต่อไป เอ่อสำหรับตัวเองแล้วสถานการณ์มันดูเหมือนกับค่อนข้างโอเคใช่ไหมพี่น้องเพราะว่าสามวันปอดโอเคสามวันความดันค่อนข้างโอเคถูกย้ายลงมาแล้วมันไปตาม step ของมันแล้วก็คาดว่าถ้าเกิดว่าไปอยู่ที่โรงแรมเนี่ยก็คงรอที่จะเอ่อกลับบ้านอย่างเดียวให้มันครบสิบสี่วันแล้วกลับบ้านอย่างเดียวเพราะว่าคนที่เป็นโควิดนะคะพี่น้องเชื้อเนี่ยมันจะอยู่กับเราเนี่ยภายในของเราเนี่ยได้แค่สิบสี่วันแล้วก็เชื้อมันก็จะฝ่อไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ อพอไปถึงโรงแรมเนี่ยก็ต้องไปนอนเตียงที่มันเป็นเตียงห้าฟุตกับพี่อีกคนซึ่งเขาก็มีตัวตัวตัวเขาก็ไซส์ๆพอๆกับเราเลยเนี่ยเราก็หันไปถามพยาบาลว่า โทรไปถามพยาบาลเพราะในช่วงระยะเวลาที่เราอยู่ในการกักตัวอะไรเนี่ยเขาจะไม่เข้ามาใกล้เราเลยค่ะพี่น้องทุกอย่างมันถูกจำกัดไปหมดเลย เพราะเราเป็นผู้ติดเชื้อใช่ไหมคะก็โทรถามพยาบาลบอกว่าเออเนี่ยตัวเองก็มีเชื้อโควิดแล้วพี่เขาก็มีโควิดแล้วเราต้องมานั่งมานอนกันมาใช้ชีวิตกันอยู่ในนี้ตลอดเลยเหรอมันไม่มีห้องเดี่ยวให้กับเราเหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกมีถ้าคุณจะเสียสามหมื่นแปดคุณสามารถอยู่คนเดียวได้เราก็อืมไม่เอาดีกว่ามั้งในเมื่อรัฐบาลจ่ายแล้วเราก็ไม่เอาใช่ไหม พี่น้องรู้ไหมว่าตั้งแต่วันแรกนะจนถึงย้ายมาอยู่โรงแรม ตอนกลางคืนตลอดระยะเวลาแมสไม่สามารถที่จะเอาออกจากหน้าได้เลยต้องสวมแมสตลอดเวลาแม้กระทั่งในเวลาที่ต้องนอนนะคะ ใน ช่วงเวลาแบบนั้นในแต่ละวันเนี่ยเป็นอะไรที่ช้ามากทำอะไรไม่ได้เลยนะคะอาหารเราก็ต้องคอยให้เขาจัดเตรียมมาให้กับเรานะคะจะอธิษฐานอะไรก็อธิษฐานไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวออกเสียงอะไรไม่ได้มันก็คือแบบต้องคิดว่าเมื่อไหร่จะเช้าเมื่อไหร่จะเย็น แล้วก็ชีวิตก็เป็นไปแบบนั้นนะคะ และ มากไปกว่านั้นก็คือหลังจากช่วงสามวันแรกผ่านไปเนี่ยจำได้ว่าเพื่อนที่เป็น เป็นฝรั่งนะคะที่เขาอยู่ที่พัทยาเนี่ยจริงๆแล้วเพื่อนคนนั้นเนี่ยเขาเขามีเชื้อและเขามาว่ายน้ำที่บ้านนะคะและเขารู้ว่าเขาติดแล้วเขาก็ส่งข้อความมาขอโทษว่าเขาต้องขอโทษด้วยที่ เขาเอาเชื้อมาแพร่ให้กับเรานะคะ ลืมเล่าไปว่าพอตัวเองรู้ว่าตัวเองติดเชื้อเนี่ยก็ ที่คริสตจักรก็ต้องปิดการนมัสการไปนะคะแล้วก็ต้องให้พี่น้องไปตรวจแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าว่าไม่มีใครที่ติดนะคะติดเชื้อในตอนนั้น จากสถานการณ์ที่คริสตจักรต้องปิดนะคะ เป็นเพราะว่า ความปลอดภัยของของคนส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งตัวเองเข้าใจได้นะคะ แล้วก็เข้าใจเลยนะคะในสถานการณ์นั้นแต่มันมีความรู้สึกเหมือนกับ มันโทษตัวเองอะค่ะมันมีการกล่าวโทษตัวเองแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไม่สามารถที่จะให้อภัยเพื่อนที่ เอาเชื้อมาแพร่ให้กับเราได้เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นแต่เขามาว่ายน้ำนะแต่เขาส่งข้อความมาขอโทษ ในขณะที่ เราเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าเรารู้ว่า ถ้า มีคนขอโทษเราเราต้องยกโทษ แต่สำหรับตัวเองในสถานการณ์นั้นมันยากมากที่เราจะยกโทษให้กับเพื่อนคนนั้น ก็ต้องอธิษฐานอยู่หลายวันเหมือนกันและในที่สุดก็ตัดสินใจว่ายกโทษแล้วก็พิมพ์ไปพิมพ์ไปในแมสเสจหาเขาบอกว่ายกโทษให้นะ แต่พี่น้องรู้ไหมว่าลึกๆอ่ะในใจอ่ะยังไม่ได้ยกโทษให้เขาหมด เคยเป็นไหมคะที่ปากบอกว่ายกโทษให้กับเขาแล้วแต่ส่วนลึกในใจเนี่ยเรายังเก็บความขมขื่นไว้อยู่ ตัวเองก็ยังเก็บความขมขื่นและความโกรธบางส่วนไว้อยู่นะคะ แต่ว่าต้องทำหน้าที่ที่พระเจ้าบอกว่า เราต้องยกโทษเราก็ยกโทษแต่มันยังไม่หมด เอ่อพอประมาณห้าวัน ก่อนวันที่สองมิถุนายน ประมาณวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม พี่ที่เขาอยู่ด้วยค่ะเขาก็ได้กลับไปก่อนเนื่องจากว่าเขาเข้ามาก่อนนะคะพอเขาอยู่ครบสิบสี่วันเขาก็ได้ได้ปอดเขาโอเคอะไรเสร็จปุ๊บเขาก็ได้กลับไปก่อน พอพี่เขากลับไปแล้วเนี่ย ตัวเองก็มีเวลาอยู่กับพระเจ้าแต่ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์จากทางหมอบอกว่า ปอดของตัวเองไม่สวยซึ่งเราไม่เข้าใจคำว่าไม่สวยมันคืออะไร แล้วก็ถูกส่งตัวไปเอ็กซเรย์เหมือนกับวันบางครั้งก็เกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วผลปรากฏก็ท้ายที่สุดหมอก็บอกว่าปอดเป็นฝ้านะต้องกินยาที่เป็นยาฆ่าเชื้อเม็ดสีขาวๆแล้วภายหลังมารู้ว่ายาตัวนั้นน่ะเม็ดละหนึ่งร้อยบาทนะพี่น้องครั้งแรกกินเก้าเม็ดครั้งที่สองกินเก้าเม็ดครั้งที่สามกินสี่เม็ดกินอย่างนั้นจนถึงห้าวันเอ่อจนครบให้หมดเพื่อที่จะฆ่าเชื้อ ก็ มันดูเหมือนสถานการณ์ดีมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมตัวเองเตรียมพร้อมที่จะออกออกจากโรงแรมนั้นเพื่อที่จะกลับบ้านเพราะคิดถึงบ้านมากอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่อยาก ไม่อยากอยู่ในสถานที่นั้นเลย แต่ในทันใดนั้นเองมันมีเหตุการณ์ที่ ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นคือปอดเราเป็นฝ้า แล้วตลอดระยะเวลาสองอาทิตย์ที่ที่อยู่เนี่ยพี่น้อง มีความรู้สึกว่า ไม่สามารถที่จะวางใจพระเจ้าได้เหมือนเดิม เพราะว่าจากประสบการณ์ที่อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าตอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันทำให้ความเชื่อมั่นที่มีกับพระเจ้าอะลดลง แล้วมันเหมือนแบบมันมีเส้นบางๆอะระหว่างระหว่างความเชื่อของเรากับระหว่างความกลัว ความ กล้าที่จะเชื่อในพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันมันเหมือนมันมีเส้นบางๆที่ตัวเองไม่สามารถที่จะก้าวข้ามไปได้ มันใช้เวลาหลายวันมากนะพี่น้องเพราะว่าต้องต้องบอกเลยว่ากลัวที่จะอธิษฐานต้องให้คนอื่นอธิษฐานให้อะค่ะยืมความเชื่อของคนอื่นซึ่งตัวเองเนี่ยมีผู้นำเนี่ยตั้งฉายาให้กับตัวเองเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อที่จับต้องได้แล้วไปรับใช้พระเจ้าหลายเอ่อหลายที่เดินกับพระเจ้ายี่สิบเอ็ดปีไปทำภารกิจเห็นการอัศจรรย์มากมายพระเจ้าทำการยิ่งใหญ่มากมายที่ศรีลังกาอะไรเงี้ยเห็นการอัศจรรย์เยอะแยะมากแต่ในนาทีนั้นเองเนี่ย ความเชื่อ ลดลงนะคะไม่ไม่ไม่สามารถที่จะ เชื่อพระเจ้าได้อีกแต่ถามว่ายังยังรักพระเจ้าไหมรักและรู้ว่า พระเจ้ารักเราไหมรู้แต่ว่าไม่สามารถวางใจพระเจ้าได้เหมือนเดิม และ พระเจ้าก็ทรงเป็นพระเจ้านะคะว่า พอประมาณวันที่ยี่สิบเก้าตอนเย็นๆประมาณสี่โมงเย็นมีเวลาที่จะเริ่มนมัสการกับพระเจ้าเพราะว่าอยู่คนเดียวในห้อง ก็เอาเก้าอี้มานั่งแล้วก็มองออกไปตรงนอกหน้าต่าง แล้วก็เริ่มเปิดเพลงนมัสการพระเจ้า แล้วนมัสการพระเจ้าจากจากส่วนลึกในหัวใจด้วยจิตวิญญาณและความจริงแล้วปกติจะชอบฟังเพลงนมัสการภาษาอังกฤษแล้วก็วันนั้นได้ฟังฟังเพลงนมัสการภาษาไทยหลังจากนมัสการเนี่ยเทใจออกมาเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงพี่น้องรู้ไหมว่า มันมันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นคือมันมีความรู้สึกได้เลยว่ามันมันมีอะไรที่หลุดออกไปจากร่างของตัวเองอะค่ะคือมันรู้สึกเบาขึ้นมาทันทีเลยตัวเองเลยรู้เลยว่าไอ้วิญญาณความเจ็บป่วยทั้งหลายเนี่ยมันได้หลุดออกไปแล้วผ่านการนมัสการที่ที่ออกมาจากจิตวิญญาณของเรานะคะพี่น้องการนมัสการนี่เป็นการรับใช้พระเจ้าโดยตรงขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ เอ่อก็เริ่มที่จะคุยกับพระเจ้านะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็มีสันติสุขเกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกดีขึ้นนะคะและพอ วันที่สามสิบเอ็ดพี่น้องวันที่สามสิบเอ็ดประมาณช่วงตอนเย็นสามสิบเอ็ดพฤษภาคมช่วงตอนเย็นมีความรู้สึกอยากกินขนมปังกับ ออมเล็ตไข่ไข่เจียวอะไรประมาณนี้ American breakfast เนี่ยอยากกินมากเลยค่ะแล้วปกติเนี่ยเลิกกินแป้งกับน้ำตาลเนี่ยมาสามเดือนแล้วก่อนที่จะป่วยด้วยซ้ำเนี่ยแล้วก็ตั้งแต่ที่ ตั้งแต่ที่เข้าไปในโรงพยาบาลไม่มีอาหารเช้ามื้อไหนที่เป็นขนมปังเลยแล้วในวันนั้นเนี่ยความอยากมันอยากมากเลยค่ะก็ดูเมนูของโรงแรมว่าอาหารเช้าเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ผลปรากฏเช็คราคาแล้วก็เกือบสามร้อยบาทซึ่งวันนั้นน่ะมันก็มีตังค์ติดตัวไปนะแต่มีความรู้สึกอ่ะมันไม่สมควรที่จะเอาเงินมาจ่ายด้วย อาหารเช้าแค่นี้และอีกสองวันก็เดี๋ยวเราก็จะออกแล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราก็จะออกแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องมากินอาหารเช้าที่แพงขนาดนี้ใช่ไหมคะก็ข่มตาหลับไปอะไรเงี้ยแล้วพอตื่นเช้ามาพยาบาลก็เอาอาหารมาเสิร์ฟการเสิร์ฟอาหารของของพวกเขานะคะก็คือจะวางไว้ให้เรานอกห้องแล้วก็ให้เราไปหยิบเองก็คือเขาจะเขาจะไม่เข้าใกล้ตัวเราเลยเขาจะไม่เผชิญหน้ากับเราเลยนะคะ พอเปิดกล่องอาหารมาพี่น้องรู้ไหมว่าอาหารเช้ามื้อนั้นคืออะไร ขนมปังสองแผ่น ออมเล็ตไข่เจียว สลัด แฮม แคนตาลูป มันคือ American breakfast ที่อยากกินเมื่อคืน พี่น้อง ตลอดกับสองอาทิตย์ที่อยู่ใน ระหว่างการกักตัว ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติตัวเองดีกับพระเจ้าเลย ประท้วงพระองค์ ไม่ได้นมัสการอย่างแท้จริงยกเว้นวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา มีความรู้สึกไม่มั่นใจและไม่เชื่อในพระองค์ แต่พระเจ้าไม่ได้ปฏิบัติ กับโอเหมือนอย่างที่โอปฏิบัติกับพระองค์ ภายในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง หลังจากที่ตัวเองข่มตาหลับ ตื่นขึ้นมา เห็นนะอาหารเช้าที่มันเป็น มันเป็น full pack มันเต็ม เราไม่ต้องเสียเงิน เป็นเพราะว่ายอมที่จะรอพี่น้อง เป็นเพราะว่าคิดว่าเอออีกสองวันออกไปเดี๋ยวก็ได้กิน แต่พระเจ้า รู้วิธีในการที่จะมาพบโอมาเปิดเผยพระองค์เองให้กับโอด้วยผ่านอาหารเช้ามื้อนั้น โอกินอาหารเช้ามื้อนั้นด้วยน้ำตา และมันทำให้มุมมองที่โอมีกับพระเจ้าเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เกือบยี่สิบเอ็ดปีที่เดินกับพระเจ้า เห็นการอัศจรรย์เยอะ รักพระเจ้า แต่ในวันนั้นได้เรียนรู้ว่า พระเจ้าสัตย์ซื่อ พระเจ้าไม่ได้ปฏิบัติกับโอเหมือนที่โอปฏิบัติกับพระองค์ พระเจ้าเป็นพ่อที่มีความรักที่อดทนนาน และ จากอาหารเช้ามื้อนั้นโอกินอาหารเช้ามื้อนั้นด้วยน้ำตานะคะคือข้างในมันจิตวิญญาณมันแตกสลายไปด้วยความรักของพระองค์ที่ ความรักของพระองค์ทำให้กำแพงที่มี ในช่วงระยะเวลานั้นถูกทำลายลงแล้วก็ทำให้ความรู้สึกโกรธหรือขมขื่นเพื่อนฝรั่งคนนั้นเนี่ยมันมลายหายไปเลยคือสามารถยกโทษให้กับเขาได้หมดใจ และเชื่อว่าเขาจะดูวิดีโออันนี้เขาจะรู้เลยว่า ยกโทษให้แล้วนะจากหัวใจจริงๆเป็นเพราะว่าความรักท่วมท้นของพระเจ้านั่นเองจึงทำให้สามารถยกโทษให้กับเพื่อนได้ และต้องขอบคุณเขาอย่างมากมายเพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่กักตัวเนี่ยตัวเองทำอะไรไม่ได้เลยพี่น้องนอกจากดูดูวิดีโอดู YouTube ก็ฟังเพลงนมัสการนะคะแต่ก็ฟังแบบประมาณที่แบบเอ่อกล่อมให้ตัวเองหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ดูวิดีโอดูดูเกมโชว์อะไรของเกาหลีอะไรไปไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่มีสมาธิที่จะดูในเวลานั้นในสถานที่แห่งนั้นไม่มีสมาธิที่จะฟังอะไรนอกจากปล่อยให้มันให้มันหมดไปวันๆจากจุดนั้นเองพอมาถึงวันนี้พอมองย้อนกลับไปเนี่ย มันทำให้ได้เห็นว่า พระเจ้านำความฝันที่เคยมีตั้งแต่นานมากแล้วในการที่อยากจะมีช่อง YouTube ของตัวเองอะค่ะในที่สุดในวันนี้ก็ได้มีแล้วนะคะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าชอบก็ฝากแชร์ด้วยเนื่องจากว่าตัวเองอยากจะทำช่องนี้ให้เป็นอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องที่จะให้กำลังใจหนุนใจแชร์คำพยานประสบการณ์บอกเล่าเรื่องราวของพระเยซูตามสไตล์ของตัวเองนะคะเราจะใช้คำว่าลิลลี่เพราะว่าลิลลี่เนี่ยเป็นเหมือนชื่อใหม่อ่ะก็คือโอเนี่ยคนเก่าเนี่ยตายไปแล้วแล้วตอนนี้ก็คือคนใหม่นะคะเป็นเป็นเป็นคนที่พระเจ้าได้ชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ความรักของพระองค์ จากเหตุการณ์นั้นเองถึงทำให้อาจากอาหารเช้ามื้อนั้นเองนะคะ ทำให้ตัวเองได้เรียนรู้ว่า แม้ว่าอาหารเช้าสำหรับบางคนจะมองดูเป็นเรื่องไร้สาระ แต่พี่น้องรู้ไหมว่าตลอด สิบสี่ วันไม่เคยมีอาหารเช้าวันไหนที่เป็น American Breakfast ไม่เคยมีอาหารเช้าวันไหนที่มีขนมปังเลยถ้าไม่ใช่พระเจ้าแล้วจะเป็นผู้ใด และที่สำคัญก็คือทำให้ได้เรียนรู้ว่า แม้ความปรารถนาของเราอ่ะที่จะกินอาหารเช้าอ่ะมันอาจจะดูเล็กน้อยสำหรับบางคนแต่สำหรับพระเจ้าอ่ะความต้องการของเรา ความปรารถนาของเรา เป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับพระองค์เสมอ และพี่น้องมีอีกหรือ มีอะไรอีกหรือไม่ที่มันเป็นความปรารถนาที่เรารอมานาน มีหรือที่พระเจ้าจะไม่ตอบ นี่เป็นความรักที่ท่วมท้นเป็นความรักที่ ไม่มีขีดจำกัด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อพระองค์รู้ว่าพระองค์จะมาเปิดเผยพระองค์เองให้กับตัวโอเองได้อย่างไงและทำให้โอยอมจำนนอย่างสิ้นเชิงจากจุดนั้นเองในเช้าวันนั้นเองทำให้มุมมองที่โอมีกับพระเจ้าเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทุกคนคาดหวังว่าการป่วยของโอครั้งนี้โอจะเข้าไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเปล่าเลยผมไม่มีอารมณ์ต้องขอโทษต้องใช้คำนี้ เพราะว่าในสถานการณ์แบบนั้นความเชื่อของตัวเอง ไม่มี แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วมาตั้งแต่ต้นว่า มันมีความรู้สึกกลัวที่จะอธิษฐานดังนั้นไม่สามารถที่จะประกาศได้บอกเรื่องราวของพระเยซูกับคนไข้แค่สองคนเท่านั้น แต่จากคำพยานที่โอได้แชร์ให้กับพี่น้องผ่านวิดีโอนี่เองคือทุกครั้งที่แชร์อาทิตย์แรกที่ออกมาและทุกครั้งที่แชร์ก็ร้องไห้ทุกครั้งเหมือนครั้งนี้นะตานี่ปูดตาบวมและมีหลายคนที่เขากำลังมีปัญหาพอเขาฟังคำพยานนี้เขาบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับเขาเรียบร้อยแล้วเขา เขาเคลียร์เลยคือโอไม่จำเป็นที่จะต้องพูดอะไรอีกนะ พี่น้องในวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าว่า พระเจ้ารักเรา พระเจ้ายอมที่จะให้เรา เอ่อผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากในบางครั้ง เพื่อที่จะฝึกเรา และทำให้เราลึกกับพระองค์มากยิ่งขึ้นเมื่อเราผ่านประสบการณ์นั้นมา เมื่อโอหันมองกลับไปโอได้เห็นว่า ในวันที่โอได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลว่าโอติดเชื้อและโอร้องไห้ และโอรู้สึกโดดเดี่ยวยังไม่เคยเป็นมาก่อน มันทำให้โอนึกถึงภาพตอนที่พระเยซูถูกตรึงที่ไม้กางเขน และพระองค์ทรงร้อง เงยพระพักตร์ของพระองค์ขึ้นและถามกับพระเจ้าว่า พระบิดา พระบิดา เหตุไฉนพระองค์จึงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย พระบิดาไม่ต้องการที่จะทอดทิ้งพระบุตรสุดที่รักองค์เดียวของพระองค์ แต่พระองค์จำเป็นที่จะต้อง หันหน้าหนี จากความเจ็บปวดของพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อให้แผนงานที่พระองค์ได้ทรงมีไว้ในการที่จะช่วยกู้ช่วยไถ่บรรดาประชาชาตินั้นประสบความสำเร็จ ในวันนี้พี่น้องหากพี่น้องดูวิดีโอ คำพยานของโอในวันนี้และพระเจ้าตรัสกับท่าน หากท่านยังไม่รู้จักพระเยซูโอขอนำอธิษฐานง่ายๆว่า อธิษฐานว่าพระเจ้าพระบิดา ลูกยอมรับว่าลูกเป็นคนบาปลูกไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ลูกขอเปิดใจที่จะต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามานำในชีวิตของลูก และลูกอยากจะรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นลูกขอมอบชีวิตของลูกไว้ในการทรงนำของพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน แค่นี้พี่น้องได้บังเกิดใหม่ มาร่วมอยู่ในครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเราคือครอบครัวของพระคริสต์นะคะ และ หากพี่น้องเอ่ออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมพี่น้องสามารถที่จะส่งเข้ามาในคอมเมนต์ ในในคอมเมนต์ข้างล่างได้เดี๋ยวจะเอาไปใส่ในช่อง YouTube ของตัวเองนะคะหากพี่น้องอยู่ส่วนไหนอยู่จังหวัดไหนสามารถที่จะ สอบถามรายละเอียดได้เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้มีโอกาสแนะนำให้พี่น้องเนี่ยเข้าไปเป็นสมาชิกในคริสตจักรท้องถิ่นที่พี่น้องอยู่หรือตอนนี้เรายังไปไหนไกลไม่ได้ก็สามารถที่จะดูออนไลน์ได้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์พระเยซูรักเรามากๆนะคะเพราะ พระองค์รักเรา พระองค์จึงอนุญาตให้เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ในวันที่ตัวเองร้องไห้ตัวเองก็เลยมั่นใจว่า พระเจ้าก็ร้องไห้ด้วยเพราะว่าพระเจ้ารักโอมากพระเจ้ารักพี่น้องทุกคนมากมากกว่ามากกว่าเกินเกิดมากเกินกว่าที่พี่น้องจะคาดคิด พี่น้องเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้านะคะพระเยซูพระเยซูทรงเป็นรักแท้ และพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่จะเติมเต็มเราได้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะขอพระเจ้าอวยพรขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ